ผมไม่รู้ผมไม่รู้จักกาม่าคือใคร รู้ว่าเป็นอดีตโค้ชทีมบุรีรัมย์แต่ไม่รู้หมายว่าส่วนตัวไม่รู้จักกันไม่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 อะไรตรงนี้นะครับก็ เอ่อบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ถ้าเราคิดว่าทำแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์ หรือทำร่วมกันแล้วได้ประโยชน์มันดีไหม นะครับถ้า เอ่อเปลี่ยนแล้ว ไม่เกิดประโยชน์มันก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ว่ามองว่า คนที่เป็นอยู่ มือถึงไหม มือไม่ถึง ระดับอาเซียนไหวไหม อาเซียนไม่ไหวและเอเชียจะไหวไหม ระดับโลกจะไหวไหมเราต้องคิดนะครับคิด ผมไม่ได้คิดแค่วันนี้ ว่าเปลี่ยนใครไม่เปลี่ยนใครและผมไม่สนใจด้วยว่าโค้ชคนไหนจะเป็นใคร ถ้าผมมองว่าคุณคุณสมบัติหรือขีดความสามารถไม่พอก็เปลี่ยน นะครับเปลี่ยนเลยทันทีแล้วไม่ได้อย่าไปคิดว่า เอ่อเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนได้ครับ สบายมากเปลี่ยนโค้ชนี่ ขนมกรุบ